ส่วนข้า คือ Coin Moon
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ Terra Classic ด้วยกันนะครับ ขายหรือถือ Luna Classic นะครับ อันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์แล้วนะ ซึ่งมันก็เอามาจากบทความนั่นแหละ ไม่มีอะไรตรง 100% นะครับ แต่ถ้าเกิดตามข่าวที่ผมให้ในคลิปก่อนๆเนี่ย น่าจะน่าเล่นมากกว่านะครับ น่าเล่นตามข่าวมากกว่านะครับ ซึ่ง เขาจะว่าไงก็ว่ากันนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการสะสม กระดาน ไอตัวของ Luna Classic นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ 5-8% ต่อวัน นะครับ ก็สามารถที่จะ saving สามารถที่จะ staking ได้นะครับ ระยะเวลาคือ 30 วัน แล้วผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ใต้คลิปนะครับ หรือจะเข้าไปเก็บเหรียญต้นน้ำก็ได้นะครับ ช่วงนี้ มีหลายท่านเก็บเหรียญต้นน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใช้กระดาน Bitget แหละเพราะมันง่ายนะครับ และมันเข้ากระดานระดับหนึ่งแล้วอะนะครับ ฉะนั้นพอเวลาผ่านกระดาน Bitget แล้วมันก็มีอะไรกรองหลายอย่างนะครับ แต่ก็มีเหรียญหลายเหรียญที่มันออกจากกระดานไปก็สามารถที่จะโอนเข้าไปในเว็บ 3 ได้เดี๋ยวนี้สะดวกรวดเร็วง่ายดายมากนะครับ คือ อะไรที่มันหลุดออกจากกระดานก็สามารถโอนได้เลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ Terra Classic ด้วยกันนะครับ เขาก็แบ่งออกมาเป็น 3 ประเด็นใหญ่ๆนะครับ ประเด็นแรกคือการคาดการณ์เนี่ยคือเดือนมกราคมกุมภานะครับ แสดงให้เห็นว่า ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ 2 คือ Luna Classic อ่ะมีการซื้อขายต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ แสดงถึงสภาวะตลาดหมี 3 คือประสิทธิภาพของราคา Luna Classic ตลอดทั้งเดือนไม่ดีนะ เนื่องจากผลตอบแทนติดลบ 33.55% ฉะนั้นราคาของ Terra Classic อยู่ในช่วงขาลง ซึ่งขณะที่ติดอยู่ระหว่างค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สำคัญนะครับ แสดงให้เห็นว่าภาวะตลาดหมีเนี่ยในกราฟรายวันราคาเหรียญก็ถูกหยุดไว้ใกล้กับมูลค่า ประมาณ 2,866 นะครับ 2,806 นะครับ ประมาณนั้นนะครับที่ 03 ตัวและกลับสู่แนวโน้มขาลงอย่างสิ้นเชิงนะครับเขาบอกว่าราคาของ Terra Classic เนี่ยก็แสดงสัญญาณของการอ่อนตัวสูญเสียกำไรทำได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่สำคัญ จากนั้นตัวของ Luna Classic ก็ถูกดันโดยตลาดหมีนะครับ ผู้ซื้อก็ล้มเหลวไม่สามารถที่จะรักษาโมเมนตัมของราคาไปได้นะครับ แล้วราคาของสกุลเงินดิจิตอลก็จะมีการลดลงนั่นเอง นะครับ จากนั้นตอนนี้นะครับก็ดูว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมารูปแบบการจุดต่ำสุดจนถึงจุดสูงสุด และเผชิญกับแนวต้านจากระดับแนวต้านด้านบน ทำให้ไม่หลุดจากแนวโน้มนะครับก็หมายความว่าราคายังมีการรักษาราคานี้ไว้อยู่ นะครับ ทางเดียวที่จะลงต่อได้คือทำยังไงก็ได้ที่จะพังตลาดแอลคอยเหมือนกับตอนเดือนมิถุนายนซึ่งหลายคนบอกไม่มีทาง แต่ อย่ามั่นใจเต็ม 100% ขนาดนั้น นะครับช่วงนี้ ไต้หวันจีนเอาแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการเลือกตั้งใช้อินเหวินได้อะนะครับ ทำไงได้อะประชาชน เขามั่นใจในไช่อิงเหวินนะครับก็เป็นได้เป็น นายกรัฐมนตรีต่อ นะครับ ประชาชนไต้หวันเขามั่นใจไช่อิงเหวิน นะครับก็ต้องเคารพสิทธิ์เขานะครับไต้หวันจะเป็นของจีนได้ไงนะครับตอนแรกคุณไม่เอาเองนะครับแล้วตอนนี้ คุณ มาทวงสิทธิ์คืนนะครับเพราะว่าผลประโยชน์เรื่องของไมโครชิปนะครับทำไงได้เนาะ นะครับก็เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับว่าสงครามเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับและมันเป็นสงครามที่ ตั้งใจที่จะเกิดไต้หวันเนื่องจากอะไรนะ ส่วนตัวผมมองว่าที่ฮ่องกงนั่นแหละคือต้องการเบรกให้ฮ่องกงเนี่ยช้าที่สุดนะครับเพื่อให้เม็ดเงินในตลาดเนี่ยไม่ได้ไปทางฝั่งของฮ่องกงคือพยายามกวน นะครับเพราะฮ่องกงเนี่ยจะอนุมัติ spot Bitcoin ETF แล้ว นะครับอีกประมาณ 7-10 แห่งอันนี้ตามของ กระดานนะครับ Hashkey Group ในโคศกเขาบอกเอาไว้นะครับพอบอกมาปุ๊บนะครับสงครามมาปั๊บเลยนะครับสงครามแบบจิตวิทยาทางการลงทุนมันมาทันทีนะ ก็บอกไว้ประมาณนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับที่มาที่ไปนะก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็ทำไงได้นะอิหร่านเขามาคุกคามอิสราเอลก่อนนะเอาพวกเยเมนเข้ามาลุกล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทำไงได้นะครับเขาอยากเปิดศึกกันนะครับมันก็ต้องโดนหนักๆอย่างนั้นนะ เราพูดต่อไปนะครับก็คือว่า เดี๋ยวเราไปทำช่อง Amazing Moon Story นะครับตอนนี้มันมีโจทย์เรื่องของ BTC หรือ Bitcoin เนี่ย มันถึงจุดที่เรียกว่าอิ่มตัว นะครับ อิ่มตัวหมายความว่า รายใหญ่เนี่ยจะเข้าไปเก็บ นะครับและการเข้าไปเก็บเนี่ย มันก็ นำไปสู่การ อุปทาน Bitcoin จะเกิดสภาวะเงินฝืดทันที คือเชื่อเถอะนะครับวาฬจะเข้าไปช้อนทั้ง Exchange เลยนะครับซึ่ง ถ้า SEC นะไม่โดนทางสั่งศาลนะครับบีบนะเขาคงไม่ให้ spot Bitcoin ETF นะผ่านเร็วหรือ ไม่ให้ผ่านนะครับแต่คงไม่ให้ผ่านนะไม่ได้เนาะคงไม่ให้ผ่านเร็วนะครับตอนนี้คือเร็วเกินไปเห็นไหมทุกอย่างก็เกิดขึ้นเพราะวาฬต้องการเก็บราคาของ BTC คือครอบครองไว้คนเดียวนะครับผู้ชนะก็คือยิว นะครับ ส่วนอเมริกาต้องทำไงนะครับผมเชื่อว่า เอาไปฟังช่อง Amazing Moon Story นะครับว่าอเมริกาจะต้องรับมือยังไงต่อภาวะ Bitcoin ถูกจำกัดด้านอุปทาน นะครับ เอาแหละเวลาปัจจุบันราคาซื้อขายของ Luna 4 นะครับ ก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่เนาะอยู่ที่ 0.03 ตัวนะครับประมาณ 1,000 หรือ 2,000 เนี่ยแหละประมาณ 1,000 นะ 1,300 1,400 อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน Luna Classic นะครับตอนนี้ก็ซื้อขายต่ำกว่า SMA 200 วัน นะครับ RSI อยู่ที่ 42.45 นะครับในโซนกลาง SMA อยู่เหนือเส้น RSI เป็นสัญญาณขาลง MACD ตัดผ่านเส้นใต้สัญญาณนะครับบ่งชี้ว่าเงินสกุลดิจิตอลของ Terra Classic มีแนวโน้มที่จะลดลงต่อไปอันใกล้นะครับก็คือว่าเขาบอกว่าแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 0.03 ตัว 1,900 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 0.03 ตัวนะครับอ๋อโทษนะครับ 1,000 นะครับ9นะครับแล้วก็แนวรับอ่ะอยู่ที่ 1,000 นะครับตอนนี้คือแนวต้านอ่ะอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ 1,900 แล้วก็จะมีเศษต่างๆก็คือ ไม่มีการเคลื่อนที่เลยของราคานะครับทั้งดูกรอบราคารายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าอะไรพวกนี้ผมไม่อยากเจาะมากหรอกจริงๆก็คือ ไม่มีแรงซื้อนะครับกลับขึ้นไป ก็ดีแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาของเหรียญอื่น ตอนนี้วานไม่ได้สนใจ Luna Classic ผมบอกประมาณนี้นะครับบอกเฮ้ยเก็บมาเป็นปีแล้ว บอกว่าวานจะเก็บอะไรอีกนะอืดอาดยืดยานมันก็อืดอยู่แล้วนะครับต้องให้เหรียญ ตัวหลักๆของเขาไปก่อนนะครับดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับก็ สู้ๆแล้วกันนะ ช่วงนี้ไปเก็บเหรียญที่ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือเหรียญในสกุลของสายโซหรือโซโลนา นะครับเราก็ต้องเก็บเหรียญที่มันเป็นเหรียญหลักจริงๆนะ มีวาฬที่ back up อยู่ข้างหลังโดยเฉพาะ FTX อะนะครับหรือว่า อะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับการเมืองคือเก็บพวกนั้นไปก่อนส่วนไอเหรียญที่ มันเกิดมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่มี reference เนี่ยก็แนะนำว่า ถอยได้ถอยนะครับก็หาวิธีสู้แล้วกันนะในสภาวะนี้คือ ผมว่าไม่ไหวอะนะครับ ก็คือว่า เหรียญใครเหรียญมันจริงๆอ่ะข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ มีกลุ่มนะครับ Mission News Moon VIP Luna Classic นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกระดาน Bitget ด้วยละกัน ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX